สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้มาแพ็คพัสดุนะคะ ของคนแรกจะเป็นของคนจากจังหวัดระยองนะคะ ละนองนะคะ ส่งแบบลงทะเบียน ของที่สั่งนะคะจะเป็นช้างนะคะ ของดิสนีย์หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของคนจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ สั่งเป็นบันหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้ของคนจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ สั่งเป็นตัวนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นม้ายูนิคอร์นหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของพี่จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สั่งเป็นมินิจำนวนสิบแปดชิ้น ต่อไปนะคะเป็นของคุณจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างแรกที่สั่งมีเป็นโดนัทนะคะสองชิ้น แล้วก็ยำโรเบโดจำนวนหกชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นครัวซองนะคะ ทั้งหมดสามชิ้น แล้วก็เป็นปังแผ่นหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องสุดท้ายนะคะเป็นของคุณจากจังหวัดเชียงรายนะคะ สั่งเป็นม้าโพนี่นะคะจำนวนสิบชิ้น แล้วก็เป็นพระหนึ่งชิ้นนะคะ ยำโรคิตตี้หนึ่งชิ้น โดนัทคิตตี้หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นบันทัมมี่หนึ่งชิ้น โดนัทแมวคาเฟ่ซากุระหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นบันพี่จูนสองชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์มากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ